สะดวกไปอีกนะครับสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 40 ครับ โดยมีการเพิ่มช่องทางการจ่ายเงินประกันสังคมผ่านทาง QR Code ชำระบิลข้ามธนาคารครับ โดยทางสำนักงานประกันสังคม เพิ่มช่องทางให้บริการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ของผู้ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 40 ครับ ผ่านทาง QR Code เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนายจ้างและผู้ประกันตนนั่นเองครับ ซึ่งนายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 40 สามารถชำระเงินสมทบ โดยการสแกน QR Code ผ่านทาง Mobile Banking ของธนาคารต่างๆ ได้ทุกธนาคารที่รองรับการชำระบิลข้ามธนาคาร หลังจากนั้นนะครับธนาคารต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำการโอนเงินเข้ามาที่บัญชีของทางสำนักงานประกันสังคมครับ โดยนายจ้างและผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ครับ ก็สามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้ทันทีครับ หลังจากที่ชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม ตามที่ขึ้นให้ทางหน้าจอนี้นะครับ โดยจะเริ่มให้บริการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ